คลิปต้นฉบับโดย อีเจอรี่แอนด์แฮร์รี่ คลิปนี้เกี่ยวกับอะไรไปดูครับ Minecraft ปะทะชีวิตจริง ต่อยต้นกระบองเพชร Minecraft วันนี้ฉันจะลองทดลองให้ท่านผู้ชมเห็น ไม่เป็นไร กูเครียด ชีวิตจริง ถ่ายดีนะมึง ตัดต้นไม้ด้วยมือ Minecraft แม่งตัดช้าจริงๆ เอ้า มานี่ ชีวิตจริง โอ้ยเหี้ย อะไรเนี่ย ตัดต้นไม้ Minecraft มีความสะดวกจริงๆ ตัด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  ชีวิตจริง ตัดมันเกะกะจริงเบยเฮ้ย บ้านกู โอ้โหย อะไรไม่รู้ Minecraft ตึงตึงตึงแล้ว เป็นอาหารช้าเป็นซะ มานี่ โอ้โห อร่อยกลับบ้านดีกว่า ชีวิตจริง จับกระจัดกระจับกระต่ายต้องยิงด้วยสไนเปอร์ นี่ไง TNT Minecraft มันจะแรงแค่ไหน มาดูกัน เชี่ย ชีวิตจริง หัวใจลด Minecraft ไม่เป็นไร ไปละ ชีวิตจริง กูจะไปไต่ขอบฟ้า โอ้ย กระโดดเจนัมเบอร์ Minecraft มาตู้ แปลงร่างก็ตู้ ตบมือสิครับ ชีวิตจริง กูจะไปไต่ขอบฟ้า เออ การผสมพันธุ์ Minecraft นี่ผสมกันกันซะ โอ้ น่ารักว่ะ ได้ลูก ชีวิตจริง เดี๋ยวเดี๋ยว มันเหมือนจริงเกินไปสัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยว Creeper Minecraft ไฮ โอ้ ชีวิตจริง เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยน ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ สำหรับคลิปนี้ไปละครับ